เพื่อให้สมกับเป็นหนังรักวัยรุ่นที่ฟินแบบสุดๆทำให้ฟินสุโค่ยหลีกเลี่ยงฉากเลิฟซีนไปไม่ได้ซึ่งพี่กอล์ฟผู้กำกับบอกว่านักแสดงทุกคนในเรื่องนี้ต้องได้แสดงฉากเลิฟซีนอย่างเท่าเทียมกัน
ติ๊นาคิดว่าที่ยากเนี่ยบางซีนที่เป็นดราม่าหรือว่าเลิฟซีนอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเลิฟซีนเนี่ยก็ทุกคนจะได้เซอร์ไพรส์กันแน่นอนค่ะ
คือมันไม่มีบทพูดเลยมันต้องเป็นบทแสดงล้วนๆเลยคือถ้าจูบก็คือต้องจูบล้วนๆเลยแบบมันตอนแรกเนี่ยคือ <laughs> ก็คือผมก็มองหน้าก็ตามมองหน้ากันแล้วแบบมัน ต้องทำแล้วล่ะ
เหมือนให้คีย์ว่าแบบเนี่ยแบบเดี๋ยวเปิดประตูเข้ามานะอยากให้ซีนเป็นประมาณนี้แล้วก็ให้ไหลทั้งคิดกับพี่กายเนี่ยก็ไม่ได้ซ้อมเลิฟซีนมาก่อนด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ที่ดูจะหนักใจที่สุดน่าจะเป็นเต๋าเศรษฐพงศ์และสายป่านอภิญญาที่ต้องมีฉากเลิฟซีนกันตั้งแต่วันแรกของการถ่ายทำเลยล่ะครับ
ในบทอ่ะก็แบบว่ากุ๊กกิ๊กกันธรรมดาแต่พอไปถึงหน้าเซตปุ๊บคุณกับบอกลองไหนลองจูบกันสิ แบบเฮ้ยอ้าวมองหน้ากับสายป่านอ้าวจูบเลยเหรอซีนแรกอะไรเงี้ย
มันมีฉากหนึ่งค่ะเป็นฉากบิ้ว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 มากเลย <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันคือไม่ได้เตรียมตัวมาว่าจะแบบมาถ่ายฉากนี้ก็รอดูกันในหนังค่ะฉากนี้น่าติดตามมากๆค่ะอย่าตบหนูนะอย่าตบหนูนะ <laughs> แฟนคลับพี่เต๋า
ถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเธอจะรักฉันบ้างไหม ไม่สนิทใจ จะเป็นเพื่อนกันถ้าเธอรู้
กูจริงจังกูชอบมึง
แต่คิดไปจริงจังอยากให้เธอ
เอางี้นะมึง สมมุติว่ากูบอกว่ากูชอบมึงอะ มึงจะรู้สึกยังไงวะ
ไม่เป็นเพื่อนกันถ้าอย่างนั้น คงต้องเงียบไป